โยนไปตรงนั้นพี่บดเสิร์ฟปั่นยอดครับลูกนี้เอาแล้วครับพี่บุตรพี่ โน้ตทำเองครับลูกนี้ท่านผู้ชมโอ้โห หงายปางงางหน้าขวาโยนน้องต้าเสิร์ฟดีครับลูกนี้พี่ปุ้ยเปิดเบยพี่โน้ตภัทรพงษ์ชงครับลูกนี้น้องมาร์คอ้าวพี่โน้ตเบยลูกนี้
ออก
น้องการครับ ลูกนี้ต้าเปิดสวยครับน้องการชงเบยลูกชงโอ้โหนี่พี่โน้ตเบยลูกนี้ส่วนหมาแม่เอาละครับพี่ปุ้ยเตะลูกนี้ยังไงครับลูกนี้น้องต้าเปิดน้องต้าชงครับลูกนี้น้องมาร์คเทตัวขึ้นเตะแล้วเตะลูกนี้โอ้โห ชุมด้วงเสิร์ฟปันยอดเบยหยานเกาเอาแล้วลูกนี้พี่ปุ้ยจัดการอ้าวลูกนี้พี่การโอ้โห Pornchai Khaokaew ครับเอาแล้วก็มาดูหมายเลขห้าชมรมลอตเตอรี่เปิดครับลูกนี้พี่โน้ตชงสวยๆครับพี่ปุ้ยพรชัยเทตัวขึ้นเตะซ้ายเบาๆโอ้โห
สจคมได้แต้มเป็นทรง
ไอ้เขาแก้วครับหน้าขวาโยนสวยๆครับพี่โบ๊ท เสิร์ฟลูกนี้อ่าแล้วครับวุฒิยโสธรชงซ้ายน้องต้าลูกนี้โอ้โห
ชมรมลอตเตอรี่ได้แต้ม
ปาดน้องบัตร นักตะกร้อทีมชาติครับพี่โบ๊ทจันทลิคู่แก้วเสิร์ฟลูกนี้ครับมาว่าไงครับลูกนี้น้องมาร์คหยุมลูกนี้เบิร์ดพี่ปุ้ยเอามาอยู่ครับตอนนี้วุฒิยโสธรชงสวยๆครับตอนนี้น้องมาร์คเทตัวเตะลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับพี่โน้ตภัทรพงศ์พี่ปุ้ยพรชัยโอ้โห
สจคมได้แต้มเป็นทรง
วุฒิยโสธร โอ้ ชมรมลอตเตอรี่กำลังจะเสิร์ฟครับน้องมาร์คหน้าขวาโยนน้องต้าเสิร์ฟดีครับลูกนี้พี่ปุ้ยเปิดเบยพี่โน้ตภัทรพงษ์ชงครับลูกนี้น้องมาร์คอ้าวน้องมาร์คอ้าวน้องมาร์คอ้าวพี่โน้ตเบยลูกนี้
ชมรมลอตเตอรี่ได้แต้ม
โอ้โหลูกแต้มครับน้องมาร์คหน้าขวาโยนครับน้องต้าเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหพี่ปุ้ยเปิดพี่โน้ตภัทรพงษ์ชงเข้ามาลูกนี้พี่ปุ้ยพรชัยเทคตัวขึ้นแต่ยอดครับนี่โอ้โห
สจคมได้แต้ม
แม่พี่วุฒิยโสธร จันทริศคู่แก้ว เสิร์ฟลูกนี้ครับเอาแล้วครับน้องมาร์คพี่วุฒิชงสวยครับลูกนี้น้องมาร์คเตะที่ครับท่านผู้ชมโอ้โห
สจคมได้แต้ม
ปาดน้องขวาโยนครับน้องต้าหมายเลขห้าชมรมลอตเตอรี่โอ้โห
เป็นทรง
พี่บดเปิดครับพี่โน้ตชงพี่ปุ้ยพรชัยเตะสิครับท่านผู้ชมลูกนี้
สจคมได้แต้มเป็นทรง
พี่วุฒิย่อตัวรับแล้วเมื่อสักครู่นี้เข้าวางขานะครับ เกมหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับน้องต้าไม่ยอมแน่ๆครับน้องมาร์คโยนครับปัดลูกนี้พี่โน้ตภัทรพงษ์ยุพดีทำไมครับลูกพี่ลูกนี้โอ้โหยังอยู่ครับท่านผู้ชมน้องมาร์คมงลูกนี้เบยท่านผู้ชมครับปรบมือนะครับปรบมือนะครับท่านผู้ชมครับมือบอกน้องมาร์คหน้าขวาโยนน้องต้าเสิร์ฟลูกนี้เอาพี่ปุ้ยเปิดซ้ายพี่โน้ตภัทรพงษ์ชงสวยมากพี่ปุ้ยพอใจเทคตัวขึ้นเตะลูกนี้โอ้โห
ลอตเตอรี่ได้แต้ม สจคมได้แต้ม
มันจะเหลือครับท่านผู้ชมมันจะเหลือเบย
สิบเก้าสิบสอง
พี่บด พี่บดสี่มือบอกพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยโยนไปตรงนั้นพี่บดเสิร์ฟปั่นยอดครับลูกนี้เอาแล้วครับพี่บดพี่ โน้ตทำเองครับลูกนี้ท่านผู้ชมโอ้โห หงายปางงาง
ออก
ปรบมือดังๆให้กับพี่โน้ตภัทรพงษ์ยุพดีด้วยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่แหละครับ
ลอตเตอรี่ได้แต้ม
โอ้ซุปเปอร์สตาร์ครับอีกหนึ่งความภูมิใจพี่น้องชาวไทยครับ พี่โน้ตยังไม่มีเมียนะเสืองตาน้อยดูน้องการหน้าซ้ายนะครับพี่โบ๊ทน้องการครับ
พี่โบ๊ทสาม
ลูกนี้ต้าเปิดสวยครับน้องการชงเบยลูกชงโอ้โอ้โอ้โหนี่พี่โน้ตเบยลูกนี้ส่วนหมาแม่เอาละครับพี่ปุ้ยเตะลูกนี้ยังไงครับลูกนี้น้องต้าเปิดน้องต้าชงครับลูกนี้น้องมาร์คเทตัวขึ้นเตะแล้วเตะลูกนี้โอ้โห ท่านผู้ชมดูภาพช้าเลยครับตุ๊ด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 นี้โอ้โหน้องต้าชนน้องต้าชงลูกนี้โอ้โหน้องมาร์คเตะเบยขอบคุณครับทุกท่านที่ปรบมือปรบมือดังๆให้กับลูกหลานของเราหน่อยครับชมรมลอตเตอรี่ครับโอ้โหท่านใดปรบมือขอให้หมานครับท่านผู้ชมครับ ส้นหมาแม่นะครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหพี่โน้ตเบยเอาละครับพี่ปุ้ยพรชัยบรรจงโยนครับเลยพี่โบ๊ทน้องด้าเปิดครับตรงนี้
สิบสอง สี่
โอ้โหพี่ปุ้ยเปิดเลยพี่โน้ตภัทรพงศ์โอ้โหสกายคิกยังอยู่ครับโอ้โหพี่โบ๊ทชมครับตรงนี้พี่ปุ้ยพรชัยเตะสิครับท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ชมรมลอตเตอรี่ได้แต้มสอง
มาเมื่อสักครู่นี้โอ้โหพี่โน้ต
สี่
เบยเอาละครับพี่ปุ้ยพรชัยบรรจงโยนครับเลยพี่โบ๊ทน้องด้าเปิดครับลูกนี้น้องการชงซ้ายครับลูกนี้น้องมาร์คเตะลูกนี้โอ้โหพี่โน้ตโอ้โห ลูกนี้พี่โบ๊ทเบ
ชมรมลอตเตอรี่ได้แต้ม
ย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ หน้าซ้ายครับท่านผู้ชมน้องต้าชมรมลอตเตอรี่สี่มือบอกน้องมาร์คโยนปั้นยอครับลูกนี้พี่โน้ตเบยพี่ปุ้ยพี่โบ๊ทถ้วยข้ามมาครับลูกนี้น้องมาร์คเอาละครับไปอ้าวลูกนี้โอ้โห
ประชาคมได้แต้ม
ไม่รู้กันครับหมายเลขสิบห้าโอ้น้อย
หนึ่ง
พี่โบ๊ทเสืองตาน้อยดูหน้าซ้ายน้องการ ผู้ล่ะ เอาละครับอ้าวลูกล้นพี่ปุ้ยทำอะไรครับพี่ล้นเหมือนกันน้องมาเอาน้องการชงเบยน้องมาครับลูกนี้ซันแบ็กยังอยู่ครับพี่ปุ้ยเดินไปเลยโอ้โห
ประชาคมได้แต้ม
ท่านผู้ชมครับ โอ้โหเดินน้องต้าครับชมรมลอตเตอรี่น้องมาร์คโยนครับน้องต้าเสริมลูกนี้อ้าวพี่โบ๊ทพี่ปุ้ยพรชัยเบ
ประชาคมได้แต้ม
ย ท่านผู้ชมครับโอ้โห พี่โบ๊ทจันทลิตคู่แก้วชง พี่ปุ้ยพรชัย เตะซ้าย
สองห้า
เอาละครับพี่ปุ้ยหน้าขวาโยนครับพี่โบ๊ทตุลีเถิบแล้วครับได้น้องการทันหรือเปล่าครับน้องการชงเอาแล้วนี่น้องต้าตั้งเข้ามาครับพี่ปุ้ยเปิดพี่ปุ้ยโอ้โหดูเข้ามาครับพี่ปุ้ยทำอะไรครับเตะลูกนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ประชาคมได้แต้ม
โอ้โหเป็นลูกสูตรนะครับโอ้โหดอกดอกเข้าไปใกล้ๆเน็ตนะครับให้คู่แข่งขันหลงสาวเขาจะเลยครับเอ้ยพี่ปุ้ยก็ได้เนาะ ปรบมือดังๆน้องมาร์คหน้าขวาครับหมายเลขเก้าโยนครับนี่น้องต้าสมบัติมาพรชัยเอาไว้ครับตอนนี้พรชัยพี่โน้ตภัทรพงษ์เทตัวขึ้นเตะแล้วนี่โอ้โห ท่านผู้ชมครับดูภาพช้ารีเพย์กันตุ๊ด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 นี่โอ้โหพี่พรชัยชงเข้ามาเบยพี่โน้ตภัทรพงษ์ยุพดีอือหือต้ากระ
ประชาคมได้แต้ม
พันธมิตรชุมด้วงเสือปัญญอดเบยงานเก่าเอาแล้วลูกนี้พี่ปุ้ยจัดการอ้าวลูกนี้พี่การโอ้โห แม่ลูกนี้โอ้พี่การเกาหัวยอกๆเลยนะครับเอ้ยพี่การพงสุวรรณโอ้โหไม่คิดว่าพี่ปุ้ยจะเตะแม่นขนาดนี้ครับโอ้โหเตะโดนหัวเตะใส่หัวพี่การนะครับเมื่อสักครู่นี้อุตส่าห์หมูบหลบแล้วนะครับไม่หวิดมาพอดีเนาะว่าสันว่าเอาแล้วครับพี่ปุ้ยพรชัยหน้าขวาอยู่ครับพี่ลูกปัดยอครับเล่นพี่การสุดมาเอาน้องต้าเจ้าเล่นนี่เอาแล้วพี่โน้ตภัทรพงศ์พี่โน้ตภัทรพงศ์ชมสวยๆครับพี่ปุ้ยพรชัยเตะลุยโอ้โหพี่โน้ตเบยเปิดซ้ายชมขวาครับพี่ปุ้ยพรชัยเตะตัวขึ้นเตะซ้ายเลยนี่โอ้โห เบยท่านผู้ชมครับเตะยูบต่อขึ้นเตะเก่งแท้ว่าสันมาเอาแล้วครับมาดูพี่โบ๊ทสืบครับลูกนี้เบยยังอยู่ครับมาเอาน้องมาร์ค พี่โบ๊ทเด๋อไปใส่พี่เอาแล้วครับพี่โน้ตภัทรพงศ์โอ้โหลูกนี้เอี่ยวตัวเตะโอ้โห
ชมรมลอตเตอรี่ได้แต้ม
แม่